ด้วยอานิสงส์ที่พวกเรามีมุทิตาจิตกับหลวงพ่อ ปรารภวันคล้ายวันเกิดด้วยเพศสมณะวันเกิดด้วยกายเนื้อก็เลยมามุทิตากับหลวงพ่อ ปรารถนาจะให้หลวงพ่อ อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงอยู่สร้างบารมีกับพวกเราต่อไปอีกนานๆยิ่งกว่านั้น เราเองก็ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมมากันตั้งแต่เล็กนั่นแหละ ทั้งทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมี เราก็เคียงบ่าเคียงไหลสร้างกันมาในวัดพระธรรมกายนี่แหละ อย่างชัดเจนสมเป็นชาวพุทธ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ ปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของบูรพาจารย์ทั้งหลายที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนานมาจนกระทั่งมาถึงพวกเราในยุคนี้ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ อาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของท่าน ให้ทั้งหมดนี้ รวมกับบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพวกเราที่สั่งสมกันมาดีแล้ว ตั้งแต่ชาติแรกเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาจนกระทั่งมาถึงวันนี้ ให้บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ มันรวมกันเป็นดวงบุญดวงใหญ่สว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยง ชุ่มฉ่ำเยือกเย็นใจยิ่งกว่าดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ดวงบุญดวงนี้จงมาสถิตสถาพรอยู่ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราอย่างถาวร แล้วก็ติดตามคุ้มครองป้องกันให้พวกเราตลอดจนลูกหลานบ้านเครือเนื้อหน่อบริวารชน จงปราศจากที่ซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาแผ่วผ่านได้เลยให้เจริญรุ่งเรืองเกินควรเกินคาด ให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาจะได้มีกำลังในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลก ดับทุกข์ดับโศกชาวโลกต่อไปอีกนานแสนนาน ให้ดวงบุญดวงนี้ ติดตามกลั่นทั้งกายกลั่นทั้งใจของเรา ให้ใส สะอาดบริสุทธิ์เหมาะที่จะทำใจหยุดใจนิ่งก็ได้ง่าย เข้าถึงพระธรรมกายในตัวก็ได้ง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ และตราบใดยังต้องเวียนว่ายสร้างบารมีปราบกิเลสปราบมารอยู่ในวัฏฏะสงสารต่อไปอีก ไม่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ ท่านลงมาสร้างบารมีในยุคหน้า ยุคไหนก็ตามทีเถอะ ไปเกิดร่วมยุคร่วมสมัยเป็นลูกศิษย์ลูกหลานท่านใกล้ชิดสนิทสนม ให้ท่านขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด ให้แตกฉานวิชาธรรมกายตามท่านโดยง่ายอีกด้วย และเมื่อถึงคราวจะเกิด ไปเกิดในท้องพ่อท้องแม่ที่เป็นมหาเศรษฐีใจบุญ เป็นครอบครัวธรรมกายครอบครัวมหาปราชญ์มหาบัณฑิตมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่เยาว์วัยเช่นเดียวพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ระลึกให้เห็นการสร้างบารมีของเราแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละครั้งแต่ละคราวชัดเจน เหมือนอย่างกับการสร้างบารมีแต่ละครั้งนั้นเพิ่งเกิดในวันนั้น จะได้ ไปพัฒนาการสร้างบารมีของเราให้มันยิ่งขึ้นไปอีก ให้ทำได้สมใจนึกตลอดไปทุกภพทุกชาตินับแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ